อีกพิกัดหนึ่งยังอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องการแล้วก็พยายามจัดการเชื้อเพลิงในช่วงต้นปีแบบนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปชมภาพนี้นะคะ บ้านกระเบอะดินที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ช่วงนี้ชาวบ้านเขาทำหน้าที่จัดเวรแล้วก็ลาดตระเวนกันในป่า ไปทำแนวกันไฟด้วยนะคะ น้องดวงพรชิตาฟ้าประทานภัยเป็นหนึ่งในเยาวชนของหมู่บ้านกระเบอะดินที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ปักหมุดส่งภาพนี้เข้ามาค่ะ ดวงบอกว่าล่าสุด 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก ชาวบ้านกระเบอะดิน แล้วก็ชุมชนใกล้เคียงกว่า 60 ชีวิตก็ไปบอกรักป่านะคะ เขาร่วมกันจัดกิจกรรมก็คือกิจกรรมบวชป่าใช้ชื่อว่าบวชป่าบูชาธรรมชาติ สู่จิตวิญญาณกระเบอะดิน จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ หนึ่งในเป้าหมายนอกเหนือจากการบอกรักป่านี่เป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เพื่อบอกว่าพวกเขาจะปกป้องผืนป่าเป็นพื้นที่ทางจิตวิญญาณ แล้วก็เป็นแหล่งต้นน้ำของชุมชนและเราทุกคนด้วยนะคะ ที่สำคัญชุมชนอยากจะบอกว่าไม่ต้องการให้โครงการเหมืองแร่ถ่านหินอมก๋อยเกิดขึ้นในพื้นที่ป่า เพราะว่าก็จะกระทบแหล่งทรัพยากรของเราทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ปิดท้ายรายการนะคะ แฟงชวนคุณผู้ชมติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องฝุ่นในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ กับเพจ Facebook สถานีฝุ่นปฏิบัติการสื่อสารของพลเมืองในพื้นที่ ติดตามได้ยาวๆเลยค่ะ วันนี้กดเข้าไปแล้วก็กด follow ติดตามได้นะคะ เรื่องฝุ่นเนี่ยยังคงต้องติดตามยาวๆถึงวันที่ 30 เมษายนเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นช่วงที่สิ้นสุดมาตรการห้ามเผาด้วยนะคะ อย่าลืมว่าไม่ว่าฝุ่นจะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือ หรือว่าเอาเข้าจริงตอนนี้คนพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานก็เจอฝุ่น PM 2.5 พีคอยู่หลายวันเหมือนกันนะคะ มาแสดงว่านี่เป็นโจทย์ร่วมที่เราทุกคนต้องช่วยกันจับตานะคะพรบอากาศสะอาดก็เป็นอีกหนึ่งกฎหมายกฎเกณฑ์ที่วันนี้ยังไม่ผ่านสภานะคะคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามค่ะ เรามีลมหายใจเดียวกัน เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องของเราทุกคนนะคะชวนติดตามและพูดคุยเรื่องนี้ผ่านออนไลน์ ส่วนหน้าจอวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพฤหัสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ